ริงๆ ไม่ควรที่จะไปช่วยเขาเลย เพราะว่าเขาช่วยก็เป็นแบบนั้นไง บอกว่าจะไปฟ้องเขานะ จะไปฟ้อง เขาก็ช่วยค่าคดงคดีมา แต่พอสรุปสุดท้ายแล้วเขาไม่ไปฟ้อง เขาไม่ฟ้อง ไม่ฟ้องก็มันก็ไม่ได้ไปใช้อะไรไง ถูกไหม ไม่ได้ไปใช้ก็ต้องคืนเข้าไปสิ ถูกไหม คืนเข้าไปไง เขาไม่คืนครับ เขาก็เอาไปกินหวานๆนะ <laughs> แล้วเขาก็ด่าเอาสิ เขาบอกว่าถ้าให้อย่างนี้อย่ามาให้เลยทีหลัง โอ้โห เสียเลย ไม่ได้ขอร้องให้ให้ นี่แหละก็ต้องจำไว้หลายครั้งแล้วนะ พูดหลายครั้งแล้วว่าอย่าไปให้ อย่าไปช่วย คุณจะทำอะไรก็อย่าไปช่วยเขา เขาช่วยก็จะเป็นอย่างนั้น FC เขาก็ลำเลิบ พูดง่ายๆว่าคนให้เนี่ยกลายเป็นคนผิดไปซะงั้น ให้ไปให้มาผิดซะงั้น กลายเป็นกูผิดอีก กูให้กูผิดอีกอย่างเงี้ย โอ้โห เขาจะให้ไหม เขาปรารถนาดี เขาอยากจะช่วย ตอนนั้น พอเขาจะทวงเข้ามาเนี่ย เขาบอกว่าเท่าไหร่ยังไง มีรายละเอียดชี้แจงไหม นู่นนี่นั่น เขาก็อ้างมาเลย ให้หาหลักฐานมา โอ้โห เป็นไง ว่าแสบนะ เจ็บปวดเหมือนกันนะ FC นะ มันได้เห็นธาตุแท้นะ คนเราเนี่ยก็เห็นธาตุแท้ตรงนี้นะ เขาก็ช่วย ไม่ เขาจะให้ตอนหลังก็ถือว่าช่วยนั่นแหละ ถูกไหม ถึงเขาจะให้ ถึงเขาจะออกไปก่อน แต่เขาก็ช่วยตอนหลังไง ช่วยตอนหลังก็ต้อง ถ้าไม่ เพราะยังไงก็ไม่ได้ไอ้นี่อยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ ไม่ได้ฟ้องร้องกัน ก็ต้องคืนไปไง แต่นี่เอาไปกินนิ่มๆเลย แล้วก็ทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> มันได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะ คนเราเนี่ย ก็บอกแล้วหลายครั้ง ที่มีประเด็นมีปัญหาก็เป็นอย่างนี้แหละ เขาอ่ะมันไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะช่วยหรอกนะครับ สวัสดีคุณดวงใจนะครับผม คุณปิ่นทวนนะครับ ทักทายเนาะ มันไม่ได้อยู่ที่จะช่วยหรอก ก็คือไม่ได้อยู่สถานะที่เราต้องไปช่วยเขา เขาช่วยตัวเองได้ เขามีตังค์นะ ไม่มีใครช่วย เขาก็ดิ้นรนไปได้ เห็นไหมล่ะ สมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนที่ไม่ได้มีเรื่องราวนี้เกิดขึ้น ถามว่าทำไมเขาอยู่มาได้อะ ถามแค่นี้ ทำไมเขาอยู่มาได้ ก็ไม่เห็นเขาเป็นอะไรเลย ถูกไหม ถามว่ามี FC ไหมสมัยก่อน ไม่มี มันจะไม่มีที่ไหน แล้วก็มีชาวบ้านนี่แหละ ก็อยู่กันไป ไม่เห็นมีปัญหาก็อยู่กันได้ พอมี FC แล้วจะอยู่กันไม่ได้ ถ้าไม่มี FC แล้วอยู่ไม่ได้เหรอ เฮ้ย มันใช่เหรอ ใช่ไหม มันไม่ใช่หรอกนะครับ สมัยก่อนไม่มี เขาก็อยู่กันได้ แต่ตอนนี้ให้ไปแล้วเนี่ย ก็ยังไปต่อว่าเขาอีก เขาช่วยด้วยความปรารถนาดีแต่ก็ไปต่อว่าเขาว่า ถ้ามาทำอย่างเงี้ยที่หลังก็ไม่ต้องมาให้ ให้แล้วมาทวงนะ อ้าวก็เขาก็เห็นว่า ให้ไปแล้วเนี่ยจุดประสงค์เขาก็คือ จะช่วยเรื่องคดีแต่ว่า พอคดีเขาไม่ได้ดำเนินการต่อใช่ไหมล่ะมันชะงักไปเลิกไป เขาก็ต้องขอเงินคืนสิถูกไหม ขอเงินคืน ก็เขาก็ไม่ให้ เขาบอกว่า เอาหลักฐานมา <laughs> ที่หลังก็ทำใบกู้ยืมมา อันนี้ถือว่า ไม่ได้กู้ยืมนะให้มาด้วยใจเสน่หานะเป็นไงจบไหม ให้ด้วยใจเสน่หานี่จบทุกอย่างเลย เนี่ยมันเป็นบทเรียนหลายครั้งเลยนะว่ามันเป็นบทเรียนหลายครั้งเลยว่า ก็รู้หน้าไม่รู้ใจเนาะ คิดว่ายังคิดว่าเขาเป็นคนดีอยู่หรือเราต้องถามตรงนี้ ยังคิดว่าเขาเป็นคนดีอยู่เลย เขาอาจจะไม่ได้ดีนะ อาจจะไม่ได้ดีเหมือนที่เราคิดนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ไว้ซะว่านี่แหละเขาล่ะ ตัวจริงเสียงจริง ก็มีปัญหาเห็นไหมก็ทะเลาะเบาะแว้งกันเห็นไหมล่ะ จริงๆอ่ะไม่ควรมีด้วยซ้ำไป ใช่ไหม ของทางนายนาเนี่ย FC นะเขาไม่เห็นมีปัญหากับเรื่องพวกนี้เลย ถูกไหม เขาไม่มีปัญหานะ ไม่ค่อยมีปัญหากันในเรื่องแบบนี้ ไปทะเลาะกันอะไรกันเนี่ยไม่ส่วนมากจะไม่มี ถ้าอยากจะช่วยเหลือเขาซื้อของเขาเขาว่างั้นซื้อของเขามาเยอะๆเขาก็พูดอย่างนี้ ซื้อเข้ามาเขาก็โอเคถือว่าเป็นการช่วย อันนี้ถือว่าไม่ผิดเนี่ยซื้อของ ถ้าบางทีเขาอยากให้เขาก็ให้ ให้ ด้วยใจเสน่หาเขาก็ให้ได้ แต่ช่วยการช่วยเหลือก็อีกอย่างหนึ่ง ช่วยเหลือก็ ไม่ได้หวัง ที่เอาคืนแต่อันเนี้ยเป็นการช่วยเหลือในด้าน มนุษยธรรมไง ถือว่า แต่ก่อนเขาคิดว่าคงไม่มีตังค์นู่นนี่นั่นใช่ไหมก็เลยช่วยมา พอเรื่องราวตรงนั้นไม่ดำเนินการต่อ เขาก็ต้อง ขอคืน ขอคืนก็ ไม่ให้ ไม่ได้ไม่ให้ ก็โวยวายเลยนะไปทวงเขาไม่ได้นะเขาด่าเลยนะ <laughs> แม้แต่สิ่งของ FC บางคนในสิ่งของไอ้ของที่เขาซื้อของให้ FC เขาทวงคืนเลยนะ FC โมโหนะทวงคืนเลย เขาบอกมึงอยากได้เอามาเอาเขาว่างั้น นะ กูกินไปหมดแล้วเขาว่างั้นโอ้โหเป็นไง โอ้เสียหมดเลยนะ คือคนเรามันต้องมีสัจจะถูกไหมล่ะ คนเราถ้าเขามีบุญคุณเนี่ยเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณเขาใช่ไหมต้องคุยกับเขาดีๆคุยกับเขาดีๆ เขาช่วยเหลือไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แต่ก็ ไม่สามารถจะคุยกับเขาดีได้ ไปต่อว่าหาว่าเขาผิดอีก หาว่าเขามีเจตนาที่จะเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ แอดก็ยังงงทุกวันนี้นะ มีใครได้ผลประโยชน์ไปบ้างถามหน่อยไม่มี <laughs> มีแต่เสียผลประโยชน์ทั้งนั้นที่เข้ามามีแต่โดนทั้งนั้นไม่มีใครที่จะได้ออกไปมีไหม ได้บ้านได้รถออกไปมีไหมไม่มีมีแต่เสียทั้งนั้นเขาออกเข้ามาในเสียทั้งนั้น ถ้าขืนอยู่ต่อไปก็จะเสียไปเรื่อยๆสุดท้ายเขาตัดสินใจหนีครับ ออกไปเลย หนีออกไปนั่นแหละเขาถึงรอด เขาถึงรอดไปได้ ถ้าเขายังอยู่อีกก็โดนอีก อยู่เมื่อไหร่ก็โดนเมื่อนั้น ไม่โดนเรื่องเงินทองก็โดนเรื่องคดีโดนหลายอย่าง <laughs> เขาก็ต้องไปสุดท้ายก็ต้องหนี หลายคนที่ก็บอกว่าจะได้ผลประโยชน์แอดไม่เคยเห็นมีใครได้ประโยชน์ไปสักคนหนึ่งเอาจริงๆที่ดูมา มีแต่คนที่ออกไปนี่บอบช้ำทั้งนั้นแต่ละคนเนี่ยสะบักสะบอมออกไปทั้งนั้น ไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่เสมอตัวแล้วก็ทรุดลงเสมอตัวแล้วก็ทรุดลงก็จะมีอยู่แค่นั้นเสมอตัวก็ทรุดลง ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยไม่มีอะไรเจริญขึ้นมาเลย เลี้ยงตัวเองก็เลี้ยงไม่ได้ด้วย อยู่ไม่ได้ ก็ต้องไป ทุกคนก็ต้องตัดสินใจไป ขืนอยู่ไปก็โดนอีกโดน ไม่โดนเรื่องเงินก็โดนเรื่องคดี แล้วมีสองอย่าง ถามว่าเขาจะอยู่ไปทำไมอย่างนั้น อยู่ไปก็เสีย นะแล้วมี ตอนที่แม่น้องไส้ขึ้นไลฟ์เนี่ยนะก็จะมีคอมเมนต์เข้าไปเม้นต์ประจำ เขาจะบอกเฮ้ยออกจาก ลูกนอกไส้ได้แล้วเขาว่างั้น ออกไปซะให้จะไปทำให้เขา เดือดร้อนทำไม เขาพูดแบบนี้ คนเขาเม้นต์มานะแม่นอกไส้ไม่พอใจ เขาบอกว่าเขาไม่ให้ค่าหรอก เขาบอกว่า ถ้าจะให้เขาหยุดหรืออะไรเนี่ย ต้องลูกมาพูดเองนะ ต้องให้ลูกมาพูดเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นมาพูด เขาบอกให้ต้องอยากจะพูดอะไรก็ต้องให้ลูกเขาพูด ไม่ใช่ว่า ให้คนอื่นมาพูดแทนอย่างเงี้ยเขา บอกเขาไม่สนใจ แสดงว่าเขาต้องการพูดไปอยู่อย่างเงี้ย พูดไปเรื่อยๆ คือจะไป ให้ลูกเขาเกิดความ เดือดร้อนนู่นนี่นั่น เขาก็ไม่สน แล้วเขาก็รู้ด้วย ว่า พูดไปเนี่ย หาเรื่องหาราวให้กับลูกตัวเองเนี่ย สวัสดีคุณแม่เพนนะครับ สวัสดีครับผม ก็พูดไป แต่ แอดเชื่อได้นะครับ ว่าเขาไม่เลิกหรอก ไม่เลิกพูดหรอก ตราบใดที่ลูกเขายังไม่ ทักท้วงมา ยังไม่ขอร้องถ้าไม่ขอร้องเขาก็จะพูดไปอย่างเงี้ย ก็มันผล ก็คือมันเป็นผลประโยชน์ไง เขาถึงไม่หยุดไง ถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสนะ ถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสเขาก็ไม่เลิก เขาไม่เลิกหรอกแอดเชื่อได้นะเขาไม่เลิกแน่ๆ ถ้าลูกเขาไม่ออกมาทักท้วง นะครับ ใช่ เจ็บปวดเกินใช่ไหมก็เขาไม่ทำแล้วไงคุณวีโว ก็เขาไม่ทำแล้วไง ไม่ทำก็ต้องคืนให้เขาถูกไหมล่ะตามหลักแล้วถูกไหม เขาก็ต้องทวงสิใช่ไหมก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไง <laughs> เขาก็ต้องทวงมันเป็นเรื่องปกติเขาก็ทวงเขามันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถูกไหมล่ะก็เงินของเขา เขาช่วยมันมีเจตจำนงของเขาอยู่แล้วว่าเขาช่วยเพื่ออะไรถูกไหมเขาก็ช่วยเพื่อ เรื่องคดีแต่พอคดีมันไม่ได้เดินไปถูกไหม คุณไม่ได้ฟ้องร้องเอาคุณหยุดไป ก็ต้องคืนเขาไป ขนาดเขายังขอคืนจากทนายเขาเลยเขายังขอคืนเลย เขาเคยขอคืนเอ้าแล้วทางไอ้ FC ก็ต้องคืนให้เขาไปด้วยสิถูกไหม ก็มันไม่ดำเนินการแล้วก็ต้องคืนสิ ไปเอาของเขาไว้แล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไงแล้วด่าเขาอีก เอ้า ด่าเขา เขาก็พูดง่ายๆ มันเห็นกันรู้ไส้รู้พุงอะถ้าทำอย่างนี้ มันไม่ใช่ว่าครั้งเดียวนะมันหลายครั้ง แล้วก็หลายคนนะ ไม่เข็ดอะบอกตรงนะไม่เข็ด นะ ถามว่าที่เขาอยู่เนี่ยเขาโดนไหมโดน ที่เขาเข้ามาแต่ละคนเนี่ยโดนกันทั้งนั้นแหละระนาวเลย <laughs> ไม่โดนทางเรื่องไหนก็อีกเรื่องหนึ่งโดนเป็นหลายเรื่องโดนกัน อาจจะเรื่องนู้นเรื่องนี้นะเรื่อง ซื้อของซื้ออะไรก็ต้องช่วยเหลือกันก็อยู่อย่างนั้นเห็นไหมล่ะ เสือกให้เองไง <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ เอ้า มันก็ต้องธรรมดาแหละนะมันก็ต้องให้เขาไปคืนเขาไปมันก็ถูกแล้วไงนะ ใช่ไหมใหม่ เขาเรียกว่าเป็น คนเรามันก็ต้องมีจิตสำนึกอะถูกไหมล่ะจิตสำนึกก็ต้องคืนเข้าไปมันเป็นเรื่องปกติ แต่อันนี้เรามันไม่ปกติไง นะ มันไม่ปกติไง แต่เรื่องนี้มันก็นานมาแล้วช่วงปี2 ปีมาแล้วมั้งตอนนั้นกำลังออกข่าวโคมๆอยู่ว่าเขาจะเล่นงานคนนู้นคนนี้หลายคนอยู่ คนที่เขาเป็นทนายอยู่ที่ อะไรนะอยู่ที่นั่นคนหนึ่งอยู่ที่ภูเก็ต เขาก็บอกเขารออยู่เขาว่างั้นเขาก็ฟ้องเขาทีนึงเขาว่างั้นให้ฟ้องเขาก็ไม่เห็นฟ้องเขานี่ แต่สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็เงียบไปแต่เงินก็ลงกันไปแล้วเงินก็ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยก็ช่วยเหลือกันไป เห็นไหมก็สุดท้ายก็เป็นไง ก็ล้มไป อย่างนี้เขาเรียกอะไร สร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาหรือเปล่าหรือยังไง ให้คน <coughs> ให้มันมีประเด็นขึ้นมาอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ทำจริงก็ไม่ต้องไปหางบประมาณเอาพูดง่ายๆ เหมือนกับเรื่องไอ้ การทำเรื่องนู้นเรื่องนี้แหละนะเหมือนกัน สร้างเรื่องนู้นเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ ไปคุยกันหลังบ้านอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้คุยกันข้างหน้าบ้านแต่ไปคุยหลังบ้าน สร้างโปรเจกต์ขึ้นมา เราก็เห็นการคุยกันหลังบ้านอยู่แล้วว่าเขาคุยกันยังไงแบบไหนมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเขาไม่เข็ดกันหลายคนก็โดนกันทั้งนั้นแหละ FC โดนกันไป สุดท้ายก็ต้องทนไม่ไหวก็ต้องมาแฉกัน มันก็ช่วยไม่ได้อะมันพลาดเองอะนะไอ้ที่เขาว่าเนี่ยมันเหมือนก็จะถูกของเขานะ เขาไม่ได้ขอนะ <laughs> ให้เขาเองโอ้โหมันเสียนะมันเจ็บปวดนะเรื่องนี้ถ้าพูดถึงนะเจ็บปวดมากนะ จริง ให้เขาเองนะเขาพูดเลย